ผจญภัย ทุ่งกุลาร้องไห้ บทประพันธ์โดย คำพูน บุญทวี ตอนที่สี่ นอนบนต้นไม้ สี่จุดหนึ่ง ช่วงหนึ่ง หินถามแสงฟ้าว่า หายปวดบั้นเอวหรือยัง หายปวดเหมือนปลิดทิ้ง แสงฟ้าตอบ ภูคุยขึ้นว่า ยาขี้ผึ้งนี้ดีวิเศษที่สุด พวกนายพรานยิงช้าง ใช้กันมาตั้งแต่รุ่นปู่ เดินตากเปลวร้อนไปอีกประมาณสี่เส้น จึงถึงชายป่า มองไปข้างหน้าและซ้ายขวา ก็เห็นแต่ต้นไม้เป็นแถวยาวเหยียด เห็นต้นไทรใบดกต้นหนึ่ง จึงย่องเข้าไปใต้ร่ม นั่งลงบนขอนไม้พักเอาแรง ขอนไม้อันนี้มีใบไม้แห้งปกคลุม นั่งนุ่มสบายก้นดีนัก แสงฟ้านั่งอยู่กลางเพื่อน ส่วนหินนั่งอยู่ด้านซ้ายมือ คุยกันอยู่ไม่นาน ก็ขยับก้นทำท่าจะลุกขึ้น เพราะขอนไม้เท่าโคนขาเขยื้อนเหมือนมีคนงัด ไม่มีใครรู้หรอกว่าพากันนั่งบนหลังงูเหลือมเสียแล้ว นาทีที่ทุกคนลุกยืน หางงูเหลือมตวัดรัดเอวหินอย่างรวดเร็ว มันรัดขึ้นไปถึงกลางตัว ขณะหินยกสองแขนเบ่งกล้ามสุดแรง ภูพูดเสียงดังลั่นว่า เบ่งกล้ามแรงๆ อย่าให้งูมันรัดจนกระดูกหัก แล้วใช้มีดทิ่มแทงตรงรูสะดืองูเหลือมอย่างแรง กดเข้าไปและกดช้าๆ ใช้ให้แสงฟ้าไปด้านหัวของงู เอามีดแทงตางูสุดแรงเกิด เหมือนงูเหลือมจะเจ็บปวดยิ่งนัก จึงคลายตัวออกจากร่างหินอย่างรวดเร็ว แล้วเลื้อยเข้าป่าไปช้าๆ หินโมโหสุดขีดถือมีดจะเผ่นตามไปปาดคองู ก็ถูกภู จับมือไว้ แสงฟ้ายืนกำมีดปลายแหลมมองดูงูด้วยความสงสัย ปล่อยมันไปเถอะ มันเจ็บมากอาจถึงตาย ภูพูดเสียงดัง แสงฟ้าบ่นขึ้นว่าโชคดีที่งูไม่กลืนหินลงพุง เคยเห็นแต่ตัวเท่าแขน ไม่ตัวใหญ่เท่างูตัวนี้ ภูใช้ให้หินนอนพังพาบแล้วจัดแจงถูทายาในตลับตรงบั้นเอว พลางพูดว่า งูเหลือมตัวโตเท่าโคนมะพร้าวเคยเห็นมาแล้ว ถ้ามันจะกินสัตว์ใหญ่ เช่น อีเก้ง กวาง หมูป่า หรือคน มันก็ทำแบบนี้ ถ้าเหยื่อไม่ตายง่าย มันจะใช้หางแยงเข้าทางรูก้นทะลุปาก จนเหยื่อตายสนิท เมื่อรู้ว่ากระดูกเหยื่ออ่อนนุ่ม มันจึงอ้าปากคาบขยอกกลืนลงพุง ถ้ามันได้กินเหยื่ออย่างว่าแล้ว มันจะนอนซุ่มอยู่หลายวัน กว่าจะได้กินเหยื่ออีกก็แสนลำบากนัก เพราะมันเลื้อยเชื่องช้ากว่าสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิด เวลามันอยากกินลิง จะเลื้อยไปซุ่มอยู่ใต้ต้นไม้ที่มีลิงอยู่ข้างบน มันใช้ปลายหางตีใบไม้พับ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 ทำให้ลิงจอมซนสงสัยลงมาจับหางงูเล่น กว่าจะรู้ว่าถูกหางงูตวัดรอบตัวเข้าให้แล้ว มันรัดตัวลิงให้กระดูกหักอย่างรวดเร็ว แล้วกินลงพุงเลยแหละ ภูคุยต่อว่า งูเหลือมจำศีลเหมือนกบ คือมันจะนอนขดหลับตานิ่งอยู่ใต้ใบไม้แห้ง หรือในโพรงไม้หรือในถ้ำนานนับเดือน แต่มันจะจำศีลเฉพาะฤดูฝน ต่างกับกบจำศีลในฤดูแล้ง เพราะฤดูฝนมันหาเหยื่อกินลำบากกว่าฤดูแล้ง แสงฟ้าถามว่า มันสามารถกินควายหรือช้างได้หรือเปล่า บ่เคยเห็น ไม่เคยเห็น ได้ยินเขาเล่าว่ามันกินได้สบายมาก แต่งูเหลือมต้องโตใหญ่เท่าลูกควายหรือเท่าโคนต้นตาลโตนด มีคนเคยเห็นก้อนขี้ของมันมีกระดูกกับหัวกะโหลกปนอยู่ บางทีก็เห็นหัวกะโหลกคนปนอยู่ด้วย เชื่อหรือไม่ ภูถามแสงฟ้า แสงฟ้าตอบเบาๆว่า เชื่อ แล้วเบือนหน้าหนีไปทางชายป่า รำพึงอยู่ในใจว่า ขออย่าให้ไปขออย่าให้ไปพบงูเหลือมตัวโตเท่าต้นตาลเลย หินชุ่มชื่นหัวใจ แทบลืมเหตุการณ์ผ่านมา เกิดความรักซาบซึ้งต่อภูมิเพิ่มขึ้น ภูอายุน้อยกว่าเราแต่เก่งกล้ากว่าเรานัก ส่วนแสงฟ้านั้นก็น่าสงสารมันอยู่ อุตส่าห์ติดตามกันมานานนับเดือน ไม่เคยขัดแย้งสักหน ถึงมันไม่เคยผ่านชีวิตป่ามาอย่างหนักเหมือนเรากับภูก็สู้ไม่ถอย ก่อนภูจะหยุดถูทาขี้ผึ้งให้ ถามหินว่า จะพักเอาแรงสักพักหรือเดินทางกันต่อ หินตอบด้วยเสียงนับถืออย่างจริงใจว่า แล้วแต่ภูเถอะ ส่วนแสงฟ้านั่งฟังภูกับหินคุยกันตลอด แต่จำไม่ได้หรอกว่าเป็นเรื่องอันใดบ้าง เพราะพะวงอยู่อย่างเดียวว่า ถ้ามีเหตุร้ายเกิดขึ้นอีกจะวิ่งหนีไปทางใดน้อ ภูวางมือจากหินหันไปถามแสงฟ้าว่า เจ็บขาเจ็บตีนหรือไม่ ตอบด้วยใบหน้าสดใสว่า ไม่เจ็บ ภูถามอีกว่า หิวข้าวหรือยัง ตอบเสียงดังกว่าเดิมว่า ยังไม่หิวสักหน่อย ค่อยไปกินกันมื้อเย็นตะวันค่ำลง ทนได้อยู่ ภูส่งบั้งทิงใส่น้ำ บอกว่า กินให้เต็มที่แต่ช้าๆ ไม่เช่นนั้นจะสำลักน้ำหัวใจหยุดเต้น หินกินหลังแสงฟ้าบอกว่า จะเดินต่อไปก็ไปเลย ส่วนบั้งทิงนี้จะเป็นคนสะพายบ่าไว้เองเพราะไม่มีสิ่งรุงรังเหมือนภู ไหนจะกุมกระติบข้าวและบั้งทิง เวลาวิ่งอีลุงตุงนัง ภูลุกยืนเคียนผ้าขาวม้ารัดเอวให้แน่น แล้วพนมมือประกบหน้าผาก ขอลาแล้วเด้อเทวดาเฝ้าต้นไม้ที่ให้พวกข้อยพักร่มอาศัย แล้วเดินนำหน้าเพื่อนไปทางริมป่าซ้ายมือ ผืนดินชายป่าแห่งนี้มีหญ้าขึ้นไม่สูงนัก บางแห่งมีหญ้าแพรกอยู่เป็นหย่อมๆ มีเสียงนกกาเหว่าขันร้องมาจากป่าข้างหน้า ครู่หนึ่งก็มีอีกตัวหนึ่งขันรับมา เหว่า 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 ภูพูดขึ้นว่า นกเหว่ามันขี้เหร่ตัวดำไม่สวยแต่เสียงดีชวนฟังยิ่งนัก ไม่มีใครไปจ้างมันร้องเหมือนหมอลำ มันก็ยังร้องด้วยความเต็มใจ นกความคิดทึบ อย่างพ่อใหญ่งูว่าโง่บริสุทธิ์ แสงฟ้าพูด ถ้าอย่างนั้นนกยูงกะโง่บริสุทธิ์คือกัน ที่มันทำตัวให้งามจนคนจับไปถอนหางขาย หินแย้ง แสงฟ้าพูดว่า ใช่แล้ว ไก่ฟ้าพญาลอนกเขานกขุนทองก็โง่คือกันแหละ ภูพูดขึ้นว่า ใช่แล้ว ถ้าในป่าขาดนกป่าจะเงียบเหงาเหมือนป่าช้า หรืออยากฟังแต่เสียงเสือโคร่งและฝูงลิงกัดกันหรือไร หินเสริมขึ้นว่า เห็นว่าอยากมีปีกเหมือนนกบินไปทั่วแคว้นแดนไกล แล้วแสงฟ้าอยากโง่เหมือนนกอย่างนั้นหรือ เออ เขาว่าในป่ามีเสือ ต้นไม้สิ สิบ่สูญพันธุ์ แสงฟ้าไม่ยอมแพ้ ถ้ามีชาวบ้านชาวเมืองตัดไม้ไผ่ซางไปทำแคนมันสิสูญพันธุ์บ่ ภูถามยิ้มยิ้ม แสงฟ้าพูดดังกว่าเดิมว่า บ่สูญดอกเสี่ยวเอ้ย เพราะหน่อไม้มันออกหน่อ กอละเป็นร้อยหน่อ ส่วนต้นไม้นั้นกว่ามันจะใหญ่โตให้คนตัดไปทำบ้านเรือนต้องนานหลายปี ภูพึมพำขึ้นว่า ขอยอมแพ้มันดีกว่า แล้วหัวเราะแหะแหะแหะ เดินมาอีกประมาณสามร้อยก้าว แสงฟ้าเดินถอยหลังกรากกราก เพราะมีแย้ฝูงหนึ่งแล่นผ่านหน้าไปอุตลุด แย้แต่ละตัวโตเท่าต้นแขน ส่วนภูกับหินไล่ตะครุบอย่างสนุก แต่แย้ลงรูไปเสียหมด แสงฟ้าวิ่งมาพูดเสียงสั่นระรัวว่า เกิดมาเพิ่งเคยเห็นแย้ตัวโตขนาดนี้ ภูพูดขึ้นว่านี่แหละเขาเรียกว่าแย้ยักษ์ แย้อยู่ทางบ้านเราคงเป็นโหลนของแย้อยู่ในทุ่งแห่งนี้ แย้ออกจากรูหากินตอนเช้ากับตอนบ่าย ดวงตะวันคล้อยยามเย็นมันจึงพากันเข้ารูเหมือนแย้ทางบ้านเรานั่นแหละ ภูเดินนำหน้าต่อไปไม่นานนัก ก็หยุดยืนเงี่ยหูฟังเสียงอะไรสักอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกิดความแน่ใจจึงนอนพังพาบลง แสงฟ้าทำตามพร้อมกับหินกระซิบว่า อิหยังนี่ ภูบอกว่า เสียงน้ำไหลจ๊อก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  แสดงว่าต้องมีลำธารหรือลำห้วยอยู่บนเนินแน่นอน แล้วลุกเดินขึ้นไปพลางกำมีดแน่น แสงฟ้าเดินย่องตามหลังสุดพูดเบาๆว่า อย่าให้เป็นเสียงผีหลอกเลย เหมือนเทวดาฟ้าดินสงสารเด็กดิบแดนเถื่อน ลำธารสายเล็กไหลลงมาจากข้างบนวกลงไปทางซ้ายมือ มีโขดหินขวางสายน้ำอยู่ก้อนหนึ่ง ทำให้กระแสน้ำตกลงแอ่งเสียงดังจ๊อกจ๊อกจ๊อก ภูส่ายสายตาไปซ้ายขวา จึงเดินย่องลงไปตามทางเดินแคบๆจนถึงริมน้ำ ก้มลงวักน้ำใส่ปากอมอยู่ครู่หนึ่งจึงพูดขึ้นว่า กินได้อาบได้ให้เย็นใจ หินเหลือบไปเห็นภาชนะใส่น้ำทำด้วยหนังวัวแห้งสมบูรณ์อยู่สวมอยู่ตอไม้ จึงไปหิ้วหูกลับมาส่งให้ภู ภูบอกว่า ตักน้ำขึ้นมา แก้ผ้าอาบทีละคนบนฝั่งอย่าให้น้ำไหลลงไปในลำธาร แสงฟ้าแก้เปลือยก่อน หินเป็นคนตักน้ำไปรดให้สู้สู้สู้ ส่วนภูนั่งบนขอนไม้ระวังภัยรอบข้าง ฝูงปลาซิวและปลาขาวสร้อยลอยอยู่ในน้ำเป็นหมู่ แสงตะวันอ่อนๆสาดส่องลงมากระทบ สายน้ำเกิดประกายระยิบระยับ หินถามว่า ลงไปจับปลาขึ้นมาปิ้งไฟดีไหม ภูบอกว่า เอาไว้พรุ่งนี้เถอะ ตอนนี้จวนถึงยามเย็นแล้ว ข้าวก็กินแล้ว พวกเราต้องเตรียมตัวนอนค้างคืนแถวนี้แหละ ภูแก้ผ้าเป็นคนสุดท้าย โดยมีหินเป็นคนตักน้ำไปให้อาบ เสร็จแล้วจึงแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดเดิม แล้วเดินช้าๆไปตามทางแคบๆด้านขวามือ หินพึมพำขึ้นว่า พรุ่งนี้ต้องซักผ้าตากแดด เพราะมีกลิ่นฉุนนัก เห็นห้างนั่งสำหรับนายพรานซุ่มดักยิงสัตว์ตั้งอยู่บนกิ่งไม้ใหญ่สามต้น สูงประมาณหกวา ภูหยุดพูดเสียงตื่นเต้นว่า เรามาพบที่นอนแล้ว แล้วสืบเท้าตรงไปใต้ต้นไม้ตรวจดูรอบๆด้วยความระวังระไว ภูเห็นผ้าจีวรพระสีจางซีดขาดวิ่น พันรอบโคนต้นไม้จึงนั่งลงพนมมือไหว้ สาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทาง หรือพระธุดงค์ผู้ทรงศีล พวกข้าน้อยหลงทางมาขอพักนอน เอาแฮงจักคืนหนึ่งเถิด ครู่ต่อมาหินเดินย่องไปนั่งยองๆลงดูสิ่งประหลาดที่วางกับพื้น แล้วพูดขึ้นว่า มาดูของแปลกภูเอ้ย มีหินลับมีดกับพร้าอิโต้ขึ้นสนิมวางอยู่ นั่นเสียมขุดก็สนิมจับหมด ด้ามของมันผุพังหมดแล้ว ภูไม่รอช้า สืบเท้าไปจับของสามสิ่งขึ้นพินิจพิจารณา แสงฟ้ายืนขึ้น รู้สึกขนหัวลุกชันถามว่า ของเหล่านี้เป็นของผู้ใดกันแน่ อาจเป็นของนายพรานทิ้งไว้หลายปีก่อน ภูบอก หรือว่าเป็นพระธุดงค์ที่พ่อใหญ่งูเคยเล่าให้ฟัง หินให้ความเห็น แล้วพระธุดงค์ไปไสล่ะ แสงฟ้าถาม ของเหล่านี้ขึ้นสนิมแล้วแสดงว่ามีคนเคยมาอยู่เมื่อหลายปีก่อน คืนนี้รู้แน่ ภูบอกแล้ววางของลงที่เดิม แล้วสืบเท้าเข้าไปแงนหน้าขึ้นบนห้าง มีคนอยู่บ่